ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ก็มาพ้อพี่พ้อน้องตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ครับเช้านี้ก็มีสินค้ามานำเสนอสินค้ามือสอง อ่ากับพี่น้อง อ่าที่เคารพทุกท่านนะครับที่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับเช้านี้ครับครับเดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับ rack นะครับ rack rack ตัวนี้นะครับไม่บ่ทันได้ใช้งานนะครับบ่ทันได้ผ่านการใช้งานเลยครับ อ่าสองตัวนี้นะครับ ของใหม่อยู่ที่ สามพัน กว่าบาทครับ แต่มื้อนี้ขายบ่ถึงนะครับ ในราคาบ้านๆนะครับ แต่ว่าเป็นของใหม่นะครับ แต่มื้อนี้ขายราคาถูกครับบ่ทันได้ใส่ของเลยครับตัวนี้เนาะนะครับ ก็เป็นสินค้าใหม่นะครับ แต่ขายเป็นมือสองครับ นี่ยังยั่งอยู่นะครับ ของ Compact นะครับ Compact นะครับมีสองตัวนะครับ ตัวนี้ก็ยุ สอง ยู ครับ สอง ยู ขนาด สอง ยู นะครับ ใส่พวกทาบพวกหยังได้นะครับ เอา หรือว่าจะเป็น <coughs> พวก ที ดี เค นะครับก็ใส่ได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สองพันแปดร้อย บาท มีอยู่สองตัวนะครับ เลือกเอาเลยครับ สองพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอครับ ครับต่อมานะครับกามาเบิงนะครับไม่นะครับซาวิชันนะครับ <coughs> ซาวิชัน ครับเป็นรุ่น เอส ยู เก้าเก้า ดี นะครับ เอส ยู เก้าเก้า ดี ภาพไม่ก็สวยครับ ไม่สวยเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ เก้าพัน บาทเอา ซาวิชั่นนะครับ ของใหม่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ก็ขายไป เก้าพัน บาทนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับเอานะครับ ต่อไปนะครับ เป็นมิกอันโตนะครับ อันโตรุ่น หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ นะครับของ อันโตตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้ยังบ่ทันรวมส่งนะครับ อ่านะครับตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาท ใช้งานปกติครับ ฟังก์ชันเขาให้หยังมาแน่นะครับเอฟเฟกเสียงเอฟเฟกหวานๆนะครับ ตัวนี้นะครับเอฟเฟกหวานๆนะครับใช้เอฟเฟกเนี่ยเอฟเฟกมีสองตัวนะครับสองรุ่นนะครับ เอานะครับแล้วก็มีช่องเสียบ สัญญาณไมค์นะครับอยู่สองช่องนะครับ อ่าช่อง อ่าช่องเปิดเพลงนะครับ แอล อาร์ นะครับ อ่ามีฟังก์ชันอ่า ใช้เป็น เป็น high เป็น mid เป็น low นะครับ นี่เป็น aux มี aux นะครับ สนใจก็โทรสอบถาม pan ซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็เป็น volume นะครับ <coughs> volume นะครับ อันนี้ก็เป็น gain นะครับ gain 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 นะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้บ่แพงนะครับ ราคาไม่อยู่ สามพัน กว่าบาทนะครับ เกือบ สี่พัน ครับรุ่นนี้ครับ มาสำหรับช่วงนี้ก็ให้ราคา พิเศษนะครับในการ มือสองนะครับ ช่วงเข้าพรรษานะครับ เทศกาลเข้าพรรษานะครับ ครับกลับมาเบิ่งไมค์นะครับ ไมค์ Shure นะครับ ไมค์ Shure เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับมีอยู่สองตัวนะครับ ราคาของแท้ครับตัวนี้ครับ ราคาตัวละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ของแท้ สองพันห้าร้อย บาทตัวนี้นะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาท ตัวนี้สิอยู่ สองพัน ครับ ตัวนี้บ่มีฟองน้ำมันออกแล้ว สองพัน ครับ นี่นะครับ เขาเอาฟองน้ำออก ของแท้คือกันครับ แท้นะครับ เอฟ เอ็ม ห้าแปด อ้าว ตัวนี้ สองพัน นะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ มีสองตัวนะครับสองตัวนี้นะครับ ถ้าเอาหมดนะครับ ถ้าเอาหมดตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาท ตัวนี้ สองพัน สี่พัน สี่พันห้าร้อย บาทนะครับเอาสนใจโทรสอบถามรายละเอียดได้ครับ อยู่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาท ตัวนี้ สองพัน เอาเลือกเอานะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ไมค์ Shure แท้นะครับสำหรับไมค์ Shure ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับของใหม่อยู่ที่เกือบ ห้าพัน นะครับ สี่พันเก้า นะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ของใหม่อยู่ประมาณนั้นนะครับ มาดู เอ็ม อาร์ สิบแปด นะครับ ไมค์ดาร์ทนะครับ เอ็ม อาร์ สิบแปด สภาพไม่เหลี่ยมเลยนะครับ อของแท้นะครับ ตัวนี้ของแท้นะครับ แท้นะครับ ตัวนี้แท้เลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ขายวันนี้นะครับ เป็นเป็นตัวหิ้วนะครับ เป็นตัวหิ้ว ไม่มีบูเช่นะครับ ไม่มีสติกเกอร์นะครับ แต่ว่าทางร้านรับผิดชอบให้นะครับ ถ้ามีอะไรนะครับ แต่สภาพใหม่ครับ เป็นบูเช่เป็น อ่าเป็นเป็นหิ้วครับ เป็น มิกหิ้วมานะครับ ไม่ไม่ได้ผ่านบูเช่นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่เป็นแท้นะครับ ตัวแท้นะครับ ก็ รีวิวดูใกล้ๆเลยนะครับ ดูใกล้ๆเลยครับ ตัวนี้แท้นะครับ แท้นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานปกติทุก channel นะครับ ทุกฟังก์ชันนะครับ ไล่ไปเลยนะครับนี่แท้ดูได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่ เซียนเซียนนะครับ ดูได้เลยนะครับ แท้ตัวนี้นะครับ สนใจโทรสอบถามได้ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เอานะครับ สิบแปด นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเป็น เอ็ม อาร์ U ยู ไอ ยี่สิบสี่ อาร์ นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบสี่ Channel นะครับ ตัวนี้แท้คือกันครับ แต่มีตำหนิอยู่หูนะครับ หูหมายถึงว่าลูกยางยางเนี่ยมันแตกออกนะครับ นี่นะครับ ใช้งานปกตินะครับ ทุกอย่างมีแค่หูแค่นั้นเองนะครับ ราคาอยู่ที่ ราคาบ้านๆครับตัวนี้นะครับ ขายในราคาบ้านๆนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทคือกันครับ ราคาเดียวกันนะครับสองแต่ว่าตัวนี้สิได้ยี่สิบสี่ช่องนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท เอาสนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับใช้งานปกติครับตัวนี้ครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับ เอาพี่น้องสนใจก็โทรสอบถามได้เด้อนะครับ เอาใช้งานปกตินะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาต่อมาก็เป็น Power Amp นะครับ Mega ทับ Mega เก้าศูนย์สอง Pro นะครับ ตัวนี้ สองตัวนี้ก็อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่ Pro นะครับ เป็นเบเกอร์ธรรมดา ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาท ฟังก์ชันที่เขาให้มานะครับ สเปคที่เขาให้มาคือขับเบสได้ข้างละสี่เลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจชื่นชอบนะครับ น้ำเสียงของทาร์ปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดู เก้าพันสองร้อย Pro เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ราคา สามหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ ตัวนี้นะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สภาพไม่เหมือนกันนะครับ มาคนละเซต สภาพตัวนี้มันจะ ความสวยจะไม่เท่าตัวนี้นะครับ บอกให้ก่อนนะครับ ตัวนี้ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วมา ตัวนี้ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท แล้วมาดู คอร์สดิจิตอลนะครับ คอร์สดิจิตอลนะครับ เป็นของ ดี บี เอ็กซ์ แท้มหาจักรนะครับ ตัวนี้รุ่นไดวาเล็กรุ่น สองหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ แท้นะครับ ตัวแท้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ตัวแท้มีสติ๊กเกอร์ ติดเรียบร้อยนะครับ เป็นตัวแท้นะครับ สวิตช์ตัวนี้อยู่ที่ราคา อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเมกาเก้าศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ขับเบส ยี่สิบเอ็ด นิ้วได้ข้างละสอง อิ่มอิ่มข้างละสาม แน่นๆครับ ตัวนี้เลยนะครับ เก้าศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ไม่เป็นเบเกอร์นะครับ ตัวนี้สภาพใหม่เลยนะครับ สภาพใหม่ พร้อมใช้งานตัวนี้นะครับ สเปคเขาให้มาก็แรงดุดันนะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับเอานะครับชุดนี้นะครับเซตนี้นะครับ ตัวละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับก็เป็น mix นะครับ mix mix เอ่อ เอ็ม จี สิบหก หก เอ็ม จี สิบ หนึ่งหกศูนย์ X เอ็กซ์ ยู นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับเขามาพร้อมกล่องเลยนะครับเป็นมือสองสับ ทุกฟังก์ชันทุก channel ใช้งานปกตินะครับราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมาตัวล่างนี้นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งแปด หนึ่งหมื่นแปดพัน วัตต์นะครับตัวนี้นะครับสี่ channel นะครับ อ่าเป็นของ Martin นะครับ Martin Audio ตัวนี้ราคาอยู่ที่สองเอ้ยหนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับแท่นละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเอาสนใจตัวไหนนะครับทักทายเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับเอามาครับต่อมานะครับก็มาดู ตัวนี้นะครับ Power Mix นะครับ Power Mix ตัวนี้นะครับ Power Mix รุ่น ซี เอ แปดสามสองศูนย์ นะครับตัวนี้นะครับ Intermax นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พัน บาทครับตัวนี้นะครับ สี่พัน บาทเป็น Power Mix นะครับเป็นกล่องใส่นี่เขาให้อะไรมาบ้างนะครับก็ ช่องไมค์มีช่องไมค์อยู่ หก เจ็ด แปดมีช่องไมค์อยู่แปดนะครับสำหรับท่านที่ สนใจก็ก็โทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับสำหรับท่านที่เหมาะสำหรับท่านที่เป็นงานแบบงาน โอ้โหหนักอยู่นะครับหนักเอาการเด้ เป็น mix เป็น power เนาะ นะครับ รุ่นนี้เลยนะครับสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ข้างละ เอาพุทนะครับเป็น ใส่ลำโพงนะครับใส่ตู้ลำโพงนะครับ ก็เนี่ยมันมีตู้ลำโพงซ้ายขวานะครับตัวนี้ก็ราคา สี่พันห้าร้อย บาทไม่แพงนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทเอาไม่แพงครับสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานปกติครับ ตัวล่าง นะครับหน้าลายนะครับตัวนี้ ห้าพัน บาทนะครับ M A N P E M A เออ A เอ้ย L D M นะครับห้า ห้าร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ สี่พันห้าร้อย ตัวนี้ ห้าพัน บาทเอาสนใจตัวไหนนะครับทักทายเข้ามาได้นะครับสอบถามเข้ามาได้ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ อ่าต่อมานะครับ ก็ Viva วี แอล นะครับ วี แอล วี แอล Audio นะครับ เป็น ตู้ลำโพงนะครับ มี power amp ในตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ตู้ลำโพงมี power amp ในตัว เป็นวัด ตู้ลำโพงมี power amp ในตัวเป็นของ เป็น สิบห้า นิ้วนะครับ เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เจ็ดหนึ่งห้า นะครับ ดีนะครับ power amp ในตัวตัวนี้ครับ สภาพใหม่ๆ มีถุงให้พร้อมครับ กล่องก็มีนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ละตัวนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ก็มาดูกองนะครับ กองกองชุดกองไฟฟ้านะครับ กองไฟฟ้า ตัวนี้นะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ ชุดนี้นะครับ เจ็ดพัน บาทอ๋อขออภัยนะครับ ตัวนี้ให้ไปนะครับ หกพัน บาทนะครับ จัดไปนะครับ ชุดนี้ หกพัน บาท อ่าสำหรับท่านที่ ไปใช้ งาน รถแห่นะครับ รถแห่สบายนะครับ ราคา หกพัน หกพัน บาทนะครับ ราคาไม่รวมส่งนะครับ ตัวดีนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้เด้อนะครับ สนใจโทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าอยากได้ตัวไหนนะครับ สินค้าตัวไหนก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ มีกำลังใจทำคลิปเข้ามาให้ท่านชมเรื่อยๆนะครับ มาเลือกชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ